พิณน้ำเต้า เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดที่มีสายเดียว สันนิษฐานว่าชาวอินเดียนำมาแพร่หลายในดินแดนสุวรรณภูมิ สาเหตุที่เรียกว่าพิณน้ำเต้า เพราะใช้เปลือกผลน้ำเต้ามาทำ โดยผู้ดีดจะนำเอากะโหลกเสียงหรือกะโหลกน้ำเต้า วางประกบแนบติดกับอกซ้าย มือซ้ายจะจับที่ทวน ส่วนมือขวาจะใช้ดีดพิณ สายพิณมีสายเดียว เดิมทำจากเส้นหวาย ต่อมาใช้เส้นไหมและใช้ลวดทองเหลืองในปัจจุบัน